กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ นับถอยหลังสู่ หนึ่งแสน Subscriber Let's go!
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่องหยัง
กุ๊บกิ๊บกินแซ่บ
<laughs> ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะกะที่บ่ได้เจอกันนานว่ามีอหย่างนะคะกิบอะเป็นห่อนในแบบเป็นอยู่ตรงเพดานนะคะแล้วมันกินอีหยังยากกิบก็เลยเอ่อกิบก็เลยยังบ่ได้อัดคลิปกินนะคะ เพราะว่ากิบกินอีหยังยากมากทุกมื้อนี้อะกินแต่อีหยังอ่อนๆแล้วแบบมันถูกปากอะทุกคนถ้าถ้าเกิดผู้ใดมีวิธีที่แบบว่าเฮ็ดให้ฮ้อนในหายอะก็บอกกิบแหน่เด้อตอนเนี้ยยังบ่หายเลยแต่ก็พยายามจะมาอัดคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะก็ก่อนจะเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟนั้นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรนะคะ เป็นน้องกิฟเองค่ะชื่ออย่างนะ
ชื่อไกด์
อ่า มื้อนี้เขาจะมากินอะไรนะ
โดนัท
ค่ะ มื้อนี้เขาจะมากินโดนัทนะคะ แล้วก็เขาซื้อมาอยู่เนี่ยเจ็ดสิบบาท อันนี้ก็ห้าบาท อันแต่ว่าอันใหญ่อาจจะเป็นสิบห้าบาทนะคะ ทุกคน กะ ค่ะ ไก่กินดี เป็นห่อนไหนอ่ะ เดี๋ยวลองกินอีหยังที่มันอ่อนๆก่อนนะทุกคน แต่ว่ากิ๊บจะบอกว่าถ้าเกิดกิ๊บกินโดนัทอะกิ๊บจะกินใส่เดียวเลยก็คืออันที่เป็นทางในเป็นช็อกโกแลตแล้วอันเนี้ยจะเป็นถั่วกิ๊บชอบกินแค่นี้แหละ เอาไก่นั่งนั่ง <laughs> นั่งลงข้างล่างไก่นั่งลงข้างล่าง เออ ถ้ากิ๊บกินอะกิ๊บจะกินแค่เนี่ยเราข้างนอกเป็นถั่วเพราะกิ๊บชอบกินถั่ว แต่ว่าเป็นห่อนไหนอะทุกคนแบบ เดี๋ยวลองก่อน อืม ได้อยู่ฮะไก่กินเยอะ นั่งสูงสูงสิเอาเก้าอี้มาไป เอาเก้าอี้มานั่งไป เก้าอี้ในครัว
ไว้เก็บตูด
ไปเอาเก้าอี้ในครัวมา เดี๋ยว มื้อนี้อ่ะ กิ๊บอาจจะบ่เฮ็ดคลิปเพราะว่า มื้อนี้กิ๊บมีแผนจะไปทะเลค่ะทุกคน เจอกันที่หัวหินนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ไว้เจอกัน กิ๊บออกรถมื้อนี้นะคะ ตอนรอบสี่ทุ่มยี่สิบแล้วก็ไปถึงกรุงเทพก็จะประมาณตีสองกว่า แล้วก็ไปถึงหัวหินก็จะประมาณ <laughs> เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเลยแหละทุกคนแบบไกลมากกิ๊บว่านะ นั่นแหละ อยากไปค่ะทุกคนเรามันตรงกับหยุดโรงเรียนสี่มื้อพอดี อุ๊ยอยากกัดคำเดียวเลย แต่ว่ามันแบบ บักทั่วบักทั่ว อืม ลมเย็นมาก
กินไปมาแล้ว
มานั่งนี่ดิ อืม เอาแบบ ไก่กินอันไหนไก่กินอันไหนเลือกเอาเลย อย่าขยับเดี๋ยวมันล้ม กินอันใหญ่ไหม
นี่
นี่เหรอ หรืออันนี้
อันนี้
นี่เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ก็อยากได้นั้น
เนี่ยเหรอ น่าอยากกินสีชมพูทุกคน อุ้ย อืม อืม ชวนไอแต่มากินดู เอิญไอแต่ดู กินไหม อ้าวบ่ชวนเขาเหรอ อือหือ กินเบิร์ดเนี่ยคืออ้วนอ่ะ จริงๆ อร่อยไหม
อร่อย
มื้อนี้ขอว่ากินน้ำแข็งนะทุกคน เพราะว่าเป็น เอ่อ รอบเดือนค่ะ แล้วก็กินของเย็นบ่ค่อยได้ค่ะทุกคน ขออภัยในความ ที่กินบ่ได้ <laughs> ไม่ได้ช็อกโกแลตเนาะ
จิ๊บแต่เนี้ยมีถั่วด้วย มีถั่วเหมือนกัน
หืม
เนี้ยมีถั่วเหมือนกัน
นี่ก็มี
เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหมือนงูเลย
ดู อืม มันไม่ใช่งู มันเป็นโดนัท อือหือ กินดูคำหนึ่ง กัด อร่อยไหม อือหือ เจ็บเพดานมากเลยทุกคน แต่ว่าอร่อย อืม มื้อนี้จะอัดคลิปได้จักนาทีเนี่ย แบบ เจ็บแล้วนะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะทุกคน แบบ เดี๋ยวมีคนคิดฮอดไง อืม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมื้อนี้กิ๊บกินน้ำบ่ใส่แก้ว จะให้เบิ่งนี่ น้องกิ๊บเฮ็ดแตกว่าหั่นนะ อย่าบอกยายนะ เดี๋ยวกิ๊บก็โยนเข้าป่าละบ่บอกยาย เดี๋ยวยายด่า ได้ไหม
อร่อยอะ
ไม่อยากกินอันนี้หรอก ไก่ไม่กินอันใหญ่อ่ะ ซื้อมาตั้งสิบห้าบาท
กินนี้
เช็ดมือก่อน ทุกคนกับเบิ้งคลิปนี้แบบ แก้เหงาไปก่อนนะ เพราะว่ากิ๊บไปหัวหินเดี๋ยวกิ๊บคลิปให้คลิปมาอีกคลิปนึง แบบไปเที่ยวอย่างเบิร์นนี่แหละ อืม
ก็กินหมดแล้ว
กินอะไรอีกอ่ะ เลือกเอาเลย อันใหญ่เลยเหรอ ไม่เบานะเนี่ย ทำไงก่อนก่อนเอา ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
โชว์โชว์คน อร่อยไหมครับ
อร่อย
อันนี้ก็ช็อกโกแลตอีกแล้วนะคะทุกคน
โดนัทช็อกโกแลต
อือหือ หันนึง
อร่อยไหม
<laughs> ดูปากหนูดิ ปากหนูเปื้อนอะ หันหันแน่ <laughs>
แค่กินโดนัทไงปากเลยเปื้อน
ใช่ไหม
น้ำเหมือนสีเงี้ยเลย
อืม ปากพี่ก็เปื้อนเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าพี่กินอะ หนูอร่อยไหม
อร่อย
อืม เจ็บปากจัง ฟันดำ <laughs> กินดีๆ เอากินน้ำเข้าไปเลย กินเองเหรอ อุ๊ย แม่งสกปรกว่ะ <laughs> ดูมันกิน ยีอันนี้กินคนเดียวเลยนะ ไม่ต้องให้คนอื่นกินด้วยเลย <laughs> ก็ต้องถือสาค่ะทุกคนเด็กน้อย <laughs> แล้วก็มีดราม่าอีก กินสกปรก เดี๋ยวก็มีละคนด่ามึงไก่ว่ามึงกินสกปรกอ่ะ บอกเขาเลยว่าไม่เป็นไร
เรียบกินไปเลย
ฮะ
เรียกินไปเลย
ก็เรียสิ เสียงอะไร เป็นไรอ่ะ อิ่มเหรอ <laughs> อันนี้ก็อร่อย ไกด์กินยัง อี <laughs> ทำไมมึงกินทุเรศจังเลย อืม อันนี้ก็อร่อยค่ะทุกคน อีสกปรกมากเลยอันเนี้ย ปากเปื้อนก็เช็ดปากออกบ้างสิ
อยากเรียกกิน
เอะ <laughs> อือหือ ปวดเพดานมาก <laughs> กินดีๆเร็วๆ จะปิดคลิปแล้วปวดปากแล้วเนี่ย กินดีๆเร็วๆ อืม เอ้ยหกใส่เสื้อแล้ว ค่ะทุกคนเดี๋ยวเก็บขออนุญาตเอาไปให้น้องกินต่อนะคะเพราะมันเหลือนิดเดียวเนี่ย แล้วตอนเนี้ย ปากกิ๊บมันเป็นรอนไหนใช่ไหมแล้วมันแบบเคี้ยวยากอะขออภัยในคลิปนี้นะคะมันอาจจะแบบว่า บ่ค่อยถนัดเท่าใดทั้งกิ๊บแบบ เป็นรอบเดือนละกะเป็นเนี่ยปากห่อนไหนแล้วมันก็เลยบ่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะกะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะแล้วกิ๊บอะในคืนนี้นะคะกิ๊บก็จะเดินทางไปที่ อ่ากรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะไปเที่ยวหัวหินกันนะคะกะเออถ้าเกิดว่ากิ๊บแบบมีโอกาสได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอย่างเสียเดี๋ยวกิ๊บจะมาลงไว้ในช่องกิ๊บนะคะ ไว้ให้ทุกคนเบิ่งถือว่าเขาได้ไปเที่ยวนำกันเนาะถ้าเกิดคลิปนี้มันบ่โอเคอย่างก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ากิ๊บแบบ บ่ได้ตั้งใจจะเฮ็ดนะคะ แต่ก็กลัวทุกคนจะเหงา <laughs> เดี๋ยวก็มีคนแบบมาถามว่าเป็นหยังคือว่าเฮ็ดคลิปจั่งซี้นะก็เลย มาอาจจักหน่อยแน่เดี๋ยวคนเดี๋ยวทุกคนสิลืมคลิปก่อนค่ะ ถ้าอยากให้กิ๊บกินอหย่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะกิ๊บอ่านทุกคอมเมนต์เดี๋ยวกิ๊บกะไปกินตามที่ทุกคนบอก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย